สวัสดีครับ คุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ ย่านสาทรสีลม ภาพที่คุณนึกถึงคงจะเป็นตึกสูงเสียดฟ้า รถไฟฟ้า และความวุ่นวายของศูนย์กลางธุรกิจ แต่คุณเชื่อไหมครับว่า ท่ามกลางความเจริญเหล่านั้น มีเมืองอีกเมืองหนึ่งซ้อนทับอยู่ เมืองที่เวลาได้หยุดนิ่ง เมืองที่ไม่มีแสงสี มีเพียงความเงียบ และเป็นที่พำนักของดวงวิญญาณนับแสน ค่ำคืนนี้เราจะเดินทางไปยังสุสานแต้จิ๋ว หรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อ ป่าช้าวัดดอน สุสานจีนที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร เรื่องราวในคืนนี้จะไม่ได้เล่าผ่านมุมมองของนักล่าท้าผี แต่จะเล่าผ่านบันทึกและคำให้การของลุงชัย อดีตสัปเหร่อและผู้ดูแลสุสานแห่งนี้ ชายผู้ใช้ชีวิตอยู่กับคนตายมากกว่าคนเป็น ผู้ซึ่งได้เห็นและได้ยินในสิ่งที่คนนอกไม่มีวันได้สัมผัส
ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องราวลี้ลับ เราต้องเข้าใจจิตวิญญาณของสถานที่แห่งนี้เสียก่อน ลุงชัยเล่าว่า สุสานวัดดอนแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า เพื่อเป็นที่ฝังศพของชาวจีนแต้จิ๋วที่อพยพมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร หลายคนเดินทางมาตัวเปล่า ทำงานหนักและเสียชีวิตลง โดยไม่มีญาติพี่น้อง สุสานแห่งนี้จึงเปรียบเสมือนบ้านหลังสุดท้ายของพวกเขาบนแผ่นดินสยาม หลุมศพที่นี่มีนับหมื่นหลุม แต่ละหลุมมีเรื่องราว มีความฝัน และมีความเศร้าที่ถูกฝังไว้ใต้แผ่นดิน ลุงชัยเริ่มทำงานที่นี่ตั้งแต่ยังเป็นหนุ่ม ตามรอยพ่อของเขา งานของเขาคือการขุดหลุม ฝังศพ และดูแลความเรียบร้อย กฎข้อแรกที่พ่อของเขาสอนไม่ใช่เรื่องพิธีกรรม แต่เป็นเรื่องการให้เกียรติ พ่อของลุงชัยบอกว่า คนที่นอนอยู่ที่นี่ เขาไม่ได้ไปไหน เขายังอยู่ แค่เรามองไม่เห็น ทุกครั้งที่เราเดิน ให้เดินช้าๆ ทุกครั้งที่เราพูด ให้พูดเบาๆ เพราะที่นี่คือบ้านของเขา และเราคือแขก และในคืนแรกที่ลุงชัยต้องอยู่เฝ้าสุสานคนเดียว เขาก็ได้เข้าใจความหมายของคำพูดนั้นอย่างลึกซึ้ง
คืนนั้น ลุงชัยเดินตรวจตราความเรียบร้อย พร้อมกับไฟฉายกระบอกใหญ่ บรรยากาศในสุสานตอนกลางคืน มันทั้งวังเวงและสงบในเวลาเดียวกัน แสงไฟจากตึกสูงระฟ้าในย่านสาทรส่องสว่างอยู่ไกลๆ เป็นภาพที่ตัดกันอย่างน่าประหลาด ขณะที่กำลังจะเดินกลับไปที่ป้อมยาม ลุงชัยก็ได้ยิน เสียงเรียกชื่อ ชัย เป็นเสียงผู้ชายแก่ๆที่แหบพร่า ดังมาจากทางซอยหลุมศพเก่า ลุงชัยหยุดกึก ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขาส่องไฟฉายไปทางต้นเสียง แต่ก็ไม่พบใคร มีเพียงฮวงซุยเก่าๆที่เรียงรายอยู่ในความมืด ชัย มานี่หน่อย เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม และดูเหมือนจะดังมาจากข้างในฮวงซุยหลังหนึ่ง ลุงชัยจำได้ฮวงซุยหลังนั้นเป็นของอากงเหลียง ชายชราไร้ญาติที่แกเพิ่งจะทำพิธีฝังให้เมื่อเดือนก่อน ลุงชัยกลัว แต่ความผูกพันทำให้เขากล้าที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆ เมื่อไปถึงหน้าฮวงซุย เขาก็ได้กลิ่น เป็นกลิ่นยาเส้นฉุนๆ ที่อากงเหลียงชอบสูบเป็นประจำ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก เป็นครั้งสุดท้าย แต่คราวนี้มันดังอยู่ข้างหูของเขา เสื้อหนาว สิ้นเสียงนั้น กลิ่นยาเส้นก็จางหายไป เหลือเพียงความเงียบและความเย็นยะเยือกของสุสานยามค่ำคืน วันรุ่งขึ้น ลุงชัยไปเปิดดูข้าวของของอากงเหลียงที่เก็บไว้ แล้วเขาก็พบว่าเสื้อกันหนาวไหมพรมตัวโปรดของอากงไม่ได้ถูกใส่ลงไปในโลงด้วย ลุงชัยจึงนำเสื้อตัวนั้นไปเผาให้ที่หน้าหลุมศพ และหลังจากคืนนั้น เขาก็ไม่เคยได้ยินเสียงของอากงเหลียงอีกเลย เหตุการณ์ที่ถือว่าเฮี้ยนและน่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของสุสาน คือช่วงที่มีการทำพิธีล้างป่าช้า ซึ่งเป็นการขุดศพไร้ญาติทั้งหมดขึ้นมา เพื่อทำพิธีฌาปนกิจรวมกัน เป็นการทำบุญครั้งใหญ่ และเป็นการคืนพื้นที่ให้กับคนรุ่นต่อไป ลุงชัยคือหนึ่งในทีมงานที่ต้องทำหน้าที่ขุด แกเล่าว่าบรรยากาศตลอดหลายเดือนของการล้างป่าช้า มันหนักอึ้งอย่างบอกไม่ถูก ทุกจอบที่ขุดลงไป คือการปลุกเจ้าของบ้านให้ตื่นขึ้น มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นทุกวัน คนงานบางคนขุดลงไปแล้วเจอศพไม่เน่า บางคนฝันเห็นเจ้าของหลุมมาขอบคุณหรือมาต่อว่า แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนกลางคืน หลังจากการขุดในแต่ละวันจะมีกองกระดูกนับร้อยกอง ถูกนำมาวางรวมกันไว้ในศาลาพิธี รอการทำความสะอาด ลุงชัยและทีมงานที่ต้องนอนเฝ้า มักจะได้ยินเสียง เป็นเสียงกระดูกกระทบกันก๊อกแก๊ก เหมือนมีคนกำลังพยายามจะต่อร่างของตัวเองกลับคืน และมีคืนหนึ่งที่ลุงชัยบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืม คืนนั้นเขาปวดท้องเลยลุกไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ห่างออกไป ขากลับขณะที่กำลังจะเดินเข้าศาลา เขาก็เห็นคนจำนวนมากกำลังนั่งกอดเข่า หันหลังให้เขาอยู่ท่ามกลางกองกระดูก พวกเขาสวมเสื้อผ้าแบบคนจีนโบราณ และกำลังร้องไห้ เป็นเสียงร้องไห้ที่เงียบงัน ไร้เสียง มีเพียงร่างที่สั่นสะท้าน ลุงชัยรู้ได้ทันทีว่าพวกเขาคือเจ้าของกระดูกเหล่านั้นที่กำลังมานั่งเฝ้าร่างกายของตัวเอง แกไม่กล้าเดินเข้าไป ได้แต่ยืนตัวแข็ง จนกระทั่งร่างเหล่านั้นค่อยๆจางหายไป เมื่อมีแสงไฟจากรถวิ่งผ่าน
ในบรรดาวิญญาณนับแสนที่สุสานวัดดอน มีอยู่ดวงหนึ่งที่เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ผู้ดูแล คือวิญญาณของอาหมวย เด็กหญิงคนหนึ่งที่เสียชีวิตด้วยโรคระบาดเมื่อหลายสิบปีก่อน หลุมศพของเธอจะแตกต่างจากหลุมอื่น เพราะมันจะเต็มไปด้วยของเล่น ตุ๊กตา รถเด็กเล่น และลูกแก้วสีสวยที่ผู้คนนำมาเซ่นไหว้ ลุงชัยเล่าว่า อาหมวยเป็นวิญญาณเด็กที่ขี้เล่น และชอบทักทายคนที่มาใหม่ คนงานหลายคนมักจะเจอกับเรื่องแปลกๆ เช่น เครื่องมือทำงานหายไป แล้วไปโผล่อีกที่หนึ่ง หรือได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นหัวเราะคิกคัก ดังมาจากทางโซนสุสานเด็ก แต่การหยอกล้อของอาหมวย บางครั้งก็ดูจะเกินเลยไปหน่อย จนกลายเป็นความน่ากลัว มีคนงานก่อสร้างคนหนึ่งที่มาทำงานต่อเติมอาคารในสุสาน เป็นคนพูดจาโผงผาง ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งพักกินข้าว เขาก็พูดขึ้นมาลอยๆว่า ป่าช้าอะไรวะ ไม่เห็นจะมีผีสักตัว เย็นวันนั้นเอง ขณะที่เขากำลังเก็บของเตรียมกลับบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงลูกแก้ว กลิ้งมาจากข้างหลัง เมื่อหันไปดูก็เห็นลูกแก้วสีแดงสด กลิ้งมาหยุดที่เท้าของเขาพอดี เขามองไปรอบๆ ก็ไม่เห็นใคร ด้วยความไม่ใส่ใจ เขาจึงก้มลงเก็บลูกแก้ว แล้วโยนทิ้งเข้าไปในพงหญ้าข้างๆ พร้อมกับสบถว่า ใครวะ มาเล่นบ้าๆ ทันทีที่ลูกแก้วกระทบพื้น เขาก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ ดังขึ้นมาข้างๆหูของเขา เป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความเสียใจ เฮ้อ เฮ้อ ทำไมต้องทิ้งของหนู คนงานคนนั้นขนลุกซู่ เขารีบเก็บของแล้ววิ่งออกจากสุสานทันที วันรุ่งขึ้น เขาไม่กลับมาทำงานอีกเลย แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้น เพื่อนของเขาเล่าให้ลุงชัยฟังในภายหลังว่า หลังจากวันนั้นไม่ว่าเขาจะไปนอนที่ไหน ทุกคืนเขาจะได้ยินเสียงลูกแก้วกลิ้งอยู่ใต้เตียงของเขา กุ๊ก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 ทั้งคืนจนเขาไม่ได้นอน จนสุดท้ายต้องกลับไปที่สุสานพร้อมกับของเล่นมากมาย เพื่อจุดธูปขอขมาอาหมวย
ด้วยความที่เป็นป่าช้ากลางกรุง สุสานวัดดอนจึงมักจะกลายเป็นเป้าหมายของเหล่าวัยรุ่นที่รักการลองของ และกลุ่มยูทูบเบอร์สายล่าท้าผีที่มักจะแอบลักลอบเข้ามาในยามวิกาล ลุงชัยเล่าว่า แกเห็นคนพวกนี้มานักต่อนักแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะไม่เจออะไร เพราะวิญญาณที่นี่ส่วนใหญ่ท่านไม่ชอบยุ่งกับใคร แต่ก็มีบางครั้งที่การลบหลู่มันเกินขอบเขตไปหน่อย จนทำให้เจ้าบ้านต้องออกมาต้อนรับ มีอยู่กลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มวัยรุ่นชายสี่คน แอบเข้ามาตอนดึก พร้อมกับเหล้าขาวหนึ่งขวด พวกเขาไปนั่งล้อมวงกันที่ลานหน้าศาลเจ้าเก่า แล้วก็เริ่มดื่ม ส่งเสียงดัง และพูดจาท้าทาย หนึ่งในนั้นซึ่งดูจะเป็นหัวโจก ถึงกับเทเหล้าลงบนพื้น แล้วตะโกนว่า เฮ้ย ใครแน่ออกมาแดกเหล้ากับกูหน่อย สิ้นเสียงท้าทาย ลมที่เคยสงบก็พัดกรูเข้ามาอย่างรุนแรง จนไฟฉายที่วางอยู่ดับวูบลง เหลือเพียงแสงสลัวสลัวๆจากตึกระฟ้าที่อยู่ไกลออกไป แล้วพวกเขาได้ยิน เป็นเสียงฝีเท้าจำนวนมากกำลังเดินมาจากทุกทิศทุกทาง ล้อมพวกเขาเข้ามาช้าๆ วัยรุ่นกลุ่มนั้นเริ่มใจไม่ดี พวกเขาลุกขึ้นยืนเตรียมจะวิ่งหนี แต่แล้วพวกเขาก็เห็นเป็นเงาของคนจำนวนมาก ยืนล้อมพวกเขาเป็นวงกลม เงาเหล่านั้นสูงบ้าง เตี้ยบ้าง บางเงาก็พิกลพิการ แต่ทุกเงากำลังจ้องมองมาที่พวกเขา หัวโจกคนนั้นถึงกับเข่าอ่อน เขาทรุดลงกับพื้นแล้วยกมือไหว้ท่วมหัว ผมขอโทษครับ ผมขอโทษ ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาในหัวของพวกเขาทุกคนพร้อมกัน เป็นเสียงผู้ชายแก่ๆที่เต็มไปด้วยอำนาจ พวกมึงอยากลองดีนักใช่ไหม เช้าวันรุ่งขึ้น มีคนมาพบวัยรุ่นทั้งสี่คน นอนหมดสติ น้ำลายฟูมปากอยู่ที่ลานหน้าศาลเจ้า ทุกคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังจากที่ฟื้นขึ้นมา พวกเขาก็มีสภาพเหมือนคนเสียสติ พูดจาไม่รู้เรื่อง ได้แต่พึมพำว่า ผี ผีเต็มไปหมด และชี้ไปยังมุมห้องที่ว่างเปล่า ไม่มีใครรู้ว่า ในคืนนั้นพวกเขาเจออะไรกันแน่ หลังจากที่ได้ยินเสียงปริศนานั้น แต่สภาพของพวกเขาก็เป็นเครื่องยืนยันได้ดี ว่าการลบหลู่คนตายไม่ใช่เรื่องที่จะนำมาล้อเล่นได้ ลุงชัยบอกกับผมในตอนท้ายว่า ที่นี่ไม่ใช่สวนสนุก ไม่ใช่ที่ลองของ แต่ที่นี่คือบ้าน คือที่พักผ่อนสุดท้ายของดวงวิญญาณนับแสน พวกเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากเรา นอกจากความเคารพและความสงบ ถ้าเราให้เกียรติเขา เขาก็จะให้เกียรติเรา แต่ถ้าเราไปรบกวนความสงบของเขา เขาก็มีวิธีที่จะสอนเราในแบบของเขาเช่นกัน และบทเรียนจากคนตายก็มักจะเป็นบทเรียนที่เราจะไม่มีวันลืมไปชั่วชีวิต ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม แชร์ หรือฝากรีวิวเล็กๆ ให้กำลังใจกันด้วย เจอกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องเล่าหลอนจากทางบ้านครับ